สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ bomzaghi4 แล้วเราก็มารับชมเกมการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษใน FIFA Online สี่ กันต่อเนื่องเลยนะฮะ เนื่องจากว่ามีหลายคนขอกันเข้ามานะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะฮะ โรงละครแห่งความฝันนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างดรีมทีมของ Sir Alex Ferguson พบกับดรีมทีมของ Arsène Wenger ครับ Arsenal มาดู line up นักเตะกันก่อนนะฮะ นี่เป็นฝั่งของแมนยูนะครับ มากับแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย วันนี้ใช้เป็นลีโอเฟอร์ดินานด์ยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับ แบ็กซ้ายฟาบิโอดาซินวาครับ แบ็กขวาแคลรี่เนวิลครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับลอยคีนมิดฟิลด์ตัวกลางตัวรุกสองคนนะครับพอลสโคกับเวลูนี่ครับ ปีกด้านซ้ายแลนกิกส์ครับ ด้านขวาคริสเตียโนโรนัลโดแล้วหน้าเป้าก็เป็นลุดฟานนิสลอยครับ จริงๆ ดรีมทีมของเฟอร์กี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะฮะ เราก็จัดให้ลงตัวแล้วกันนะครับ ส่วนดรีมทีมของ อาร์เซนเวนเกอร์ Arsenal ครับ มากับแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ที่พอจะจัดได้ในเกม FIFA Online สี่ นะครับผู้รักษาประตูเป็นเดวิดซีแมนนะครับ คู่เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นลองกอสซินี่ยืนคู่กับโซแคมเบลครับ แบ็กซ้ายต้องใช้เป็นเอมมานูเอลเปอร์ตียืนแทนนะฮะ ส่วนแบ็กขวาเนี่ยเป็นเฮกเตอร์เบียรินครับ มิดฟิลด์ตัวรับนะครับปาติกเวล่าครับ มิดฟิลด์ตัวกลางเซสฟาบิกัสนะครับ มิดฟิลด์ฝั่งซ้ายเฟเดริกลุงเบิร์กนะครับ ฝั่งขวาโรแบร์ตปีแลสครับ กองหน้าตัวต่ำนะครับเดนิสเบิร์กแคมป์ส่วนกองหน้าตัวสูงก็จะเป็นเทียรี่อองลีคิงอองลีครับ สมน้ำสมเนื้อนะฮะท่านผู้ชม ก็คะๆกันไปปนๆกันไปนะครับ Arsenal ยุคไร้พ่ายกับแมนยูยุคทริปเปิลแชมป์นะครับ Arsenal บางคนก็อาจจะ หาลำบากเหลือเกินนะฮะ แบ็กซ้ายจะเป็นแอชลีย์โคนะครับ แต่ว่าเป็น limited ไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องเลือกเป็นเปอร์ตีมายืนแทนนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ นี่ในฟุตในเรื่องจริงอยากจะให้มีแมตช์แบบนี้เหมือนกันนะ ถึงแม้ว่านักเตะอาจจะแบบอายุเยอะกันแล้วก็ตามนะท่านผู้ชมเป็นฟุตบอลการกุศลก็ได้ครับ เอาละครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของ Arsenal เป็นผู้เคลียร์ลูกเล่นก่อนนะครับ บุกจากขวาไปซ้ายนะฮะวันนี้มากับชุดเสื้อสีเหลืองครับ ส่วนแมนยูก็มากับชุดเสื้อสีแดงครับ เริ่มเกมมาครับ ยัดไปที่อองลีครับ แล้วมีเติมขึ้นมาแต่เลือกมาด้านซ้ายครับฟาบิกัสเติมขึ้นมาแต่ว่าทำบอลทะลักไปแล้วก็ไปเข้ามือของปีเตอร์ชไมเคิลครับ โรนัลโดโรนัลโดจะสับยังไงครับ โรนัลโด speed หนีไปครับโอ้โหเปอร์ตีวิ่งตามไม่ทันครับวิ่งขาดเลยครับโอ้โห sprint หนีอีกทีนึงครับวิ่งไม่ทันครับหลุดเป็นทุ่งเลยโยนเข้าไปนิสลอยโขกเรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ แมนยูขึ้นนำ Arsenal ไปแล้วครับแม่จากพี่ม้าครับลุดฟานนิสลอย อาจจะเป็นช่องโหว่ของ Arsenal ในชุดนี้ก็ได้นะครับเปอร์ตีเพราะว่าไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขานะฮะเป็นแบ็กซ้ายจำเป็นของ Arsenal ครับโอ้โหแล้วกินขาดเลยครับ speed ของโรนัลโด การเข้าทำครั้งแรกก็เป็นประตูเลยนะครับ ดีมทีมของเฟอร์กี้ครับ
And the goal scorer for Manchester United in the seventh minute,
แต่ว่า เวลายังมีเหลือเยอะครับ
number nine,
นี่เพียงแค่เริ่มต้นครับท่านผู้ชม
Nistelrooy.
บอลมาอยู่ที่เดนิสเบอร์แคมป์ครับเล่นกับอองลีคืนไปที่ฟาบิกัสครับไหลต่อมาให้กับเบอร์แคมป์แล้วจิ้มต่อให้กับอองลีโดนอีเวนปั๊มไปครับท่านผู้ชมวันนี้คู่เซนเตอร์ฮาฟของแมนยูนะฮะก็จะเป็นลิโอเฟอร์ดินานด์ยิงคู่กับจอห์นนี่อีเวนนะครับบางคนอาจจะเห็นต่างนะครับว่าทำไมไม่ใช้ตัวอื่น อ่าก็ต้องบอกว่าจริงๆเซอร์อเล็กเนี่ยเคยชมอีแวนว่าเป็นดาวรุ่งที่อนาคตไกลด้วยนะครับมีในยุคหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมมาดูจังหวะนี้ก่อนครับแลนกิกส์ speed ขึ้นมาเปิดตัดมาให้กับสโคครับโดนตัดไป และอีกอย่างหนึ่งนะครับใน FIFA Online สี่เนี่ยยังไม่มีเนมายาวิดิสนะครับ ก็เลยต้องใช้อีเวนต์ไปครับพอสโคครับเลือกปั่น มีช่องมีมุมก็ขอปั่นสักหน่อยหนึ่งนะฮะ แต่ว่าระยะค่อนข้างไกลนะครับ ซีแมนเนี่ยวัดระยะแล้วนะครับไม่ต้องออกแรงครับแค่ เห็นหน้าไปมองก็พอแล้วครับ <laughs> ออกบอลมาค่อนข้างแม่นนะครับซีแมนบอลมาอยู่ที่เบิร์กแคมป์ครับ ฟาบิกัส เปลี่ยนไปด้านขวาครับปีเลสปีเลสหมุนหลบฟาบิโอได้ครับแล้วคืนมาที่ฟาบิกัสจะเบิ้ลคืนให้กับปีเลสก็ไม่ผ่านฟาบิโอฟาบิโอนี่เป็นแฝดผู้พี่ของลาเฟลดาซินวานะฮะแฝดนรกของแมนยูครับวันนี้แบ็กซ้ายต้องเลือกใช้เป็นแฝดผู้พี่ฟาบิโอนะครับ จริงๆก็อยากจะใช้เป็นเอฟล่านะฮะแต่ว่าโอ้โหก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น limited นะครับหาซื้อยากเหลือเกินนะครับ เป็นจังหวะของแมนยูอีกแล้วครับพอลสโก เล่นกับลูนี่สั้นๆครับเคาะต่อมาที่โรนัลโดครับท่านผู้ชมมีช่องครับขอยิงไปที่เสาแรกครับแหมเหมือนจะยิงลักไก่ซีแมนครับแต่ว่า รู้ทันครับซีแมน ล้มตัว ปัดไปได้ครับดูครับยิงไปที่โคนเสาเสาแรกครับจริงๆบอลก็ ไม่ปัดก็ออกออกไปนะไม่น่าจะเข้ากรอบนะฮะ แต่เอาช่วยก่อนครับซีแมน โอ้แต่เป็นลิโอมาเปิดเองเลยครับแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับโรนัลโดโถมมงครับอ้าวต้องระวังจังหวะสวนของ Arsenal ให้ดีครับไหลไปแล้วครับตรงพื้นที่ว่างคิงอองลีติด speed ไปแล้วครับ speed หนีฟาบิโอได้ข้างหน้ายังมีแกรี่เนวิลครับ speed ไปเนวิลชะงักครับเปิดตัดเข้าไปเบอร์แคมยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบครับท่านผู้ชมเสียของไปเลยครับอองลีอุซาโอ้ sprint มาอย่างสวยครับท่านผู้ชมดูครับ ล้มตัวกวาดบอลมาให้กับเดนิสเบอร์แคมป์ครับ ไอซ์เบิร์กแต่ว่ายิงออกกรอบไปเจ้าตัวก็เสียดายสุดๆนะครับ พลาดโอกาสการตีเสมอไปอย่างน่าเสียดายครับดีมทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ กำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งชั่วโมงนะครับของครึ่งแรก แมนยูยังนำอยู่นะครับยกไปโอ้โหติดฟาบิโออีกแล้วครับ วันนี้ทำหน้าที่ได้ดีทีเดียวครับ บอลอยู่ที่นิสลอยรอจังหวะเพื่อนนิดนึงครับไหลมาให้กับลอยคีนลอยคีนโอ้โหยกโชว์ครับลอยคีนตวัดมา ลูนี่ลูนี่โยกเนวิลเคาะมาที่โรนัลโดโรนัลโดเจอกับเปอร์ตีแล้วครับไหลมาให้กับแกรี่เนวิลครับข้างในมีนิสลอยครับเปิดเข้าไปโอ้โห ไม่แม่นครับ ออกหลังไปเลย นี่ครับ แกรี่เนวิลครับ จริงๆผู้เล่นทั้งสองฝั่งในสนามนี้นะครับ ก็มีผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเป็นยุครุ่งเรืองของแต่ละทีมครับแต่ละฝั่งนะฮะ Arsenal ก็มีหลายคนทีเดียวนะครับที่อยู่ในยุคของ Arsenal ไร้พ่ายนะครับส่วนแมนยูก็มีหลายคนเหมือนกันนะฮะที่อยู่ในยุคของทริปเปิลแชมป์นะครับ มาดูจังหวะของ Arsenal ครับได้ยิงครับอองลี ทำชิ่งสั้นๆเคาะสั้นๆกับ เบอร์แคมป์อยู่นะครับมีช่องก็ขอยิงแต่ว่าไปติด บล็อกของริโอเฟอร์ดินานด์ครับ ไปติดหน้าขานะครับแล้วก็ออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุมของ Arsenal ครับ แล้วอองลีจะเป็นคนไปเตะเองนะครับ เดี๋ยวต้องมองหากอสนี่หรือว่าโซแคมเบลนะครับ ถ้าอองลีมาเตะแบบนี้อ่าเปลี่ยนครับเป็นฟาบิกัสครับ ฟาบิกัสเปิดคอสเข้าไปแล้วมีขึ้นกัน สองสาม คนแล้วผู้เล่นของ Arsenal คว่ำไปนะครับเรียกฟาวแต่ไม่ได้ครับเป็นจังหวะของลูนี่ speed มากิกส์กิกส์เลือกเลยครับซ้ายหรือขวาครับเลือกไปที่ซ้ายครับลูนี่ speed ไปครับ sprint หนีโดนกอสนี่เบียดแล้ว แม่พยายามที่จะใช้ความเร็วนี่กอสนี่ครับแต่ว่าไม่พ้นครับแล้ว Arsenal สวนมาเลยครับเบอร์แคมป์มาที่อองลีอองลีโอ้ยอีแวนครับจังหวะนี้สวยครับแต่ไม่ฟาวแต่ว่าบอลยังไม่ตายครับไปที่อองลีแล้วขวดเลยโอ้โหชนคาน ยิงลักไก่ครับท่านผู้ชมบอลมันก็โค้งเหมือนจะย้อยข้ามมือของปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ แต่ว่าคานยังช่วยเซฟอยู่ครับท่านผู้ชมแม่โดนเหลี่ยมนอกครับ ในชีวิตจริงอองลีก็ทำประตูได้บ่อยครั้งจากลักษณะแบบนี้นะฮะเป็นการยิงแบบคล้ายๆแบบจะเรียกว่าลักไก่ก็ใช่นะครับท่านผู้ชม กำลังจะเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกครับ ทดเวลาสามนาทีครับ เป็นบอลของแมนยูครับลูนี่ยกไปให้กับโรนัลโดครับแม่นทีเดียวแต่ว่าผิดจังหวะไปนิดนึงครับบอลยังไม่ออกครับไปเก็บมาได้เปิดตีไม่เข้าครับเล่นสั้นๆเนวิลเคาะคืนมาครับคีนลูนี่โค ปัน เหมือนมันไม่เต็มเท้านะท่านผู้ชมบอลออกหลังไป แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยครับก็สกอร์ยังเป็นฝั่งของ Manchester United นะครับเป็นดรีมทีมของ Sir Alex Ferguson นะครับนำดรีมทีมของ อาร์เซนเวนเกอร์ปืนใหญ่ Arsenal นะครับอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มารับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเนื่องครับ แมนยูจะบุกจากขวาไปซ้ายบ้างนะครับ ลูนี่ นิสลอยขอสั้นๆครับสโคสโครอเพื่อนก่อนครับสโคโยกไปโยกมาครับไม่มีใครเข้าก็ขอปั่นนิดนึงเอ้านึกว่าหายไปแล้วท่านผู้ชม ออกกอไปนิดเดียวครับ เหมือนจะไปติดมือของซีแมนด้วยครับดูครับบอลมันโค้งแล้ว โอ้โหติดปลายมือนิดนึงนะฮะของ เดวิดซีแมนครับท่านผู้ชมไม่งั้นเขาก็คงไม่สะใจแบบนี้นะเพราะเขาเซฟได้นั่นเองครับ <laughs> เราก็ดูไม่ทันหรอก ยังเป็นลูกเตะมุมของแมนยูครับลิโอเตะอีกแล้วครับโอ้โหทำไมลิโอไม่มาหม่งฮะ ต้องระวังจังหวะสวนด้วยนะครับเพราะว่าลีโอไม่อยู่ครับสปีดมาครับฟาเบกัสเราโดนเนวิลครับสไลด์ได้สวยครับแล้วลูนี่จะไหลให้กับคีนก็ไม่พ้นครับบอลไปอยู่ที่เบอร์แคมป์ มาที่อองลีอองลีมีฟาบิโอประคองอยู่นะครับอองลีไหลไปแล้วหลุดลูกนี้ยิงโอ้โหลอดแขนของปีเตอร์ชไมเคิลครับ Arsenal ตีเสมอได้แล้วครับท่านผู้ชมจากเทียรี่อองลีครับ เป็นการประสานงานกันระหว่างเดนิสเบิร์กแคมป์นะครับ ไอซ์เบิร์กกับคิงอองลีครับ ดูครับเบิร์กแคมป์โอ้โหไหลไปตรงกลางนะครับระหว่างจอห์นนี่อีเวนกับลิโอเฟอร์ดินานด์ครับ เหมือนรู้กันเลยนะฮะว่าอองลีวิ่งไปตรงนั้นนะฮะ โอ้โหเอาละครับ เกมกลับมาเท่ากันที่ หนึ่งหนึ่ง ครับ
And the goal for Arsenal
บุกน้อยแต่ว่าได้สกอร์ไปแล้วครับ Arsenal
in the fifty-third minute, number fourteen, Thierry Henry.
ปั๊มกันแล้วบอลไปเข้าทางเนวิลครับ โรนัลโด ลูนี่ ผมมีความสุขทุกทีที่เห็นลูนี่เล่นคู่กับโรนัลโดนะครับ แต่นึกภาพทีไรก็นึกย้อนไปที่ทีมชาติอังกฤษเจอกับทีมชาติโปรตุเกสแล้ว มีเรื่องกันนะ <laughs> แล้วทำให้ลูนี่โดนใบแดงนะครับโรนัลโด แต่มันก็คือเรื่องของมืออาชีพแล้วครับท่านผู้ชมมาดูจังหวะนี้ครับ Arsenal มาแล้วครับ <laughs> แล้วอองลีสวยครับท่านผู้ชมยกมาให้กับเบอร์แคมเอาบอลลงแล้วยิงด้วยซ้ายครับ <laughs> ไปติดเซฟชไมเคิล โอ้ ติดปลายขาของชไมเคิลครับจังหวะนี้ Arsenal ทำเกมขึ้นมาได้สวยงามทีเดียวครับ ดูครับยิงหวดไปแล้วสวนทางกับชไมเคิลโอ้โหปฏิกิริยาสุดยอดครับใช้เท้าซ้ายนะครับสกัดบอลไป สะใจเลยครับเจ้าตัวเซฟจังหวะสำคัญของเกมได้ครับ แต่ยังเป็นลูกเตะมุมของ Arsenal ครับอองลีเปิดเข้าไปได้ได้ลอยคิน โถมกันอยู่กับวีเอล่าครับ แล้วบอลไปเข้ามือของชไมเคิลครับยังตรงตัวชไมเคิลแล้วออกบอลไวโอ้โหเตะแรงทีเดียวครับอ้าวแรงกิ๊กไปปั๊มได้ครับยังไง เอาไปดักได้ครับต้องระวังให้ดีครับกิ๊กมาที่สโกสโกครับดูมีขอบอลแล้วครับลูนี่ลูนี่รอบอลครับลอยคีนครับลอยคีนปั่นอ้าวเข้าไปเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห คนยิงประตูได้เป็นกัปตันทีมคีโน่ลอยคีนครับ โอ้มัวอาจจะไประวังคนที่ยิงไกลได้ดีๆอย่างลูนี่ หรือว่าสโคนะครับแต่สุดท้ายเป็นลอยคีนครับโอ้โหยิงไปตรง ช่องว่างระหว่างเปอร์ตีกับกอสนี่ครับท่านผู้ชม โอ้โห แหวกไปดื้อๆเลยครับโอ้โหคนทำประตูขึ้นนำให้กับแมนยูเป็นกัปตันทีมอย่างรอยคีนครับ เอาละครับ ทีมทีมของเซอร์เล็กขึ้นนำทีมทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ไปแล้วครับ สองหนึ่ง จากรอยคีนครับนาทีที่หกสิบสี่ เอาละครับตอนนี้เกมเริ่มที่จะดุเดือดขึ้นทุกขณะครับลูนี่ลูนี่โอ้โหโดนกอสนีปั๊มครับเอ้าแล้วแต่ออกบอลไม่ดีครับไปเข้าทางโรนัลโดครับนี่ turn หนึ่งรอบครับเรายกมาให้กับนิสเซอร์รอยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โห ไหลนิ่มๆให้กับลุดฟานนิสลอยครับกำลังชมกัสนี่อยู่ดีๆครับแต่จ่ายไป เหมือนส่งบอลให้กับโรนัลโดเฉยเลยครับ แล้วโรนัลโดเหมือนหมุนซีดาน turn หนึ่งรอบนะฮะ ไหลแทงมาให้กับลุดฟานนิสลอยครับที่สลัดโซคัมเบลได้ครับยิงนิ่มๆครับ สามหนึ่ง ครับ แมนยูหนีห่างไปอีกแล้วครับ จากลุดฟานนิสลอย นี่ เป็นประตูที่สอง
And the goal scorer for Manchester United
ของเขานะครับลูกแรกก็มงไปแล้วหนึ่งลูก
ninth minute, number nine.
แต่ว่ายังพอมีเวลาครับสำหรับ Arsenal เอ้าแล้วจ่ายบอลออกข้างเสียบอลง่ายๆไปซะงั้นครับ Arsenal กดดันอะไรหรือเปล่าครับ เป็นลูกทุ่มของแมนยูครับ ฟาบิโอคีน เล่นสั้นครับสโคเคาะมานิสลอยครับจะป้ายให้กับแรนกิสครับไม่ผ่านครับ บอลไปอยู่ที่เบิร์กแคมป์ครับด้านซ้ายสุดมีโล่งนะครับแต่ว่าเลือกมาที่อองลีครับอองลีสปินไปแล้วเบิร์กแคมป์โอ้โห คีโน่ ทำจังหวะนี้ได้สุดยอดทีเดียวครับวิ่งตามมาจากด้านหลังแล้วก็แย่งบอลไปได้ครับไม่ฟาวด้วยครับ แล้วดูการเปิดของนิสลอยครับ นิ่มทีเดียวครับไม่ออกด้วยครับโรนัลโดเอาบอลลงครับเปิดตีหลุดตำแหน่งไปแต่ว่ายังตามมาตื้ออยู่ครับจะสับครับเนวิลครับโอ้โหโล่งเลยครับโรนัลโดเคาะมาลูนี่ได้หวดลูกนี้จนเสาครับท่านผู้ชม โอ้โห ยิงได้สะใจทีเดียวครับ ดูครับชนเสาเสียงกันสนั่นเลยทีเดียวแต่ว่า มันเข้าเหลี่ยมนอกนิดเดียวเท่านั้นเองฮะ เสียดายเลยครับลูนี่ ยิงเข้าลูกนี้อาจจะปิดกล่องได้เลยนะครับ เหลือเวลาประมาณสิบนาทีนิดๆเท่านั้นเองครับ เอาออกบอลแล้วไปเข้าทางผู้เล่นของแมนยูครับซีแมนนี่ตลอยโอ้โหโยกแล้วจังหวะพลิกจังหวะโยกทำสวยครับแต่ว่า หมดแรงขาเอ้าแล้วออกบอลไม่ดีครับซีแมนแล้วสกอร์หัวลูกนี้ทีหนึ่ง ออกบอลสั้นไม่ดีครับโดนสโคหวดไปอย่างดีที่ติดบล็อกจังหวะแรกนะครับแล้วก็มาเข้าทางสโคอีกทีหนึ่งฮะ แต่ว่านี่ฮะเข้าซ้ายครั้งแรกนะครับ ครั้งขวาซ้ายอีกทีหนึ่งครับแหมทำไมไม่ยิงด้วยขวาครับ ออกกรอบไปครับคีโน่นี่ด่าเลยฮะทำไมไม่ยิงขวา <laughs> ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำไมไม่ส่งนะ ออกบอลสั้นๆอีกแล้วครับซีแมน เปอร์ตี มาที่ลุงเบิร์กครับ ลุงเบิร์กมาตรงกลางครับฟาบิกัส ฟาบิกัสรอช่องครับแล้วเบิร์กแคมจ่ายพลาดครับ เนวิลวันนี้ผู้เล่นของแมนยูโดดเด่นหลายคนเลยทีเดียวครับแล้วมาดูจังหวะของโรนัลโดครับโดยเฉพาะคนนี้ครับโรนัลโด speed ไปแล้วเปิดตีก็หลุดไปอีกแล้วครับยกมาจะวนกลับมาก็เสียบอลครับ แต่ก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับ Arsenal เสียบอลให้กับแมนยูไปอีกแล้วครับลูนี่ได้หวดลูกนี้ ถากไปถากมาครับยังทำประตูแรกไม่ได้ครับเวลูนี่ ยังทำประตู รุ่นพี่ทีมชาติอังกฤษไม่ได้นะครับลูนี่ไม่ใช่รุ่นพี่สิน่าจะเป็นรุ่นลุงนะครับซีแมน ถ้าว่ากันด้วยอายุนะครับ ตัดเกมได้แล้วครับรอยคีนโอ้โหวันนี้ตัดลองลีได้หลายจังหวะแล้วนะครับแล้วมาดูจังหวะของ นี่ครับลูนี่กับนิสลอยครับปินทะลักมาแล้วนิสลอยหวดลูกนี้ได้มาอีกหนึ่งลูกครับท่านผู้ชมแม่ปิดกล่องครับ สี่หนึ่ง เก้าสิบ นาทีนี้ครบแล้วนะครับ โอ้โห ไปแล้วไปเลยครับ Arsenal น่าจะถูกใจเด็กผีนะครับสำหรับแมตช์นี้แต่ก็น่าจะไม่ถูกใจสำหรับเด็กปืนนะครับ Arsenal แต่ก็เกมมันไหลแล้วไหลเลยนะครับ โอ้วันนี้โดดเด่นทีเดียวครับแฮตทริกไปแล้วนะครับรุดฟานนิสลอย
Goal for Manchester United
เก้าสิบ นาที ครบแล้วนะครับตอนนี้
in the ninetieth minute,
ทดเวลาสี่ นาทีครับ
number nine, Ruud van Nistelrooy.
ก็เป็นบรรยากาศเก่าๆนะครับ ใครที่น่าจะรุ่นราวคราวเดียวที่อยู่ในยุคนั้นนะครับก็น่าจะคิดถึงนักเตะเหล่านี้นะครับ ปัจจุบันนี้แต่ละคนก็ยังมีบางคนที่ยังเล่นอยู่นะครับยังไม่แขวนสตั๊ดนะฮะบางคนก็อาจจะผันตัวไปเป็นโค้ชแล้วก็หลายคนเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในวงการฟุตบอลนี่แหละครับท่านผู้ชม วันนี้เราได้ก็ได้หายคิดถึงพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ในแมตช์ต่อไปนะครับในคลิปต่อไปก็รอติดตามรับชมนะครับว่าจะเป็นการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษระหว่างคู่ไหนนะครับใครอยากให้มีคู่อะไรก็แนะนำกันมาได้เลยนะครับใต้คลิปนะฮะอยากชมคู่แบบไหนนะครับผมตำนานแบบไหนดีนะฮะแนะนำกันได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมคลิปเรานะฮะและยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ